สวัสดีครับ BT Premium Auto Xenon นะครับ วันนี้ส่งงานกับ Hyundai H1 นะครับ คันนี้เดิมๆติดตั้ง projector จากที่อื่นมานะครับ แต่มีปัญหาในเรื่องของโคมไม่สว่างนะครับ วันนี้ตัดสินใจเปลี่ยนเป็น projector Bi-VOX Black Edition 9.1 Blue Lens นะครับ มาพร้อมบลาดฟ้า 10 55 วัตต์ ตัวนี้มาพร้อมกรอบวงแหวน LED BM Style Devil Eye ตาฟ้า Daylight Audi และไฟLED ตัดหมอกครับ เดี๋ยววันนี้เรา Review กับถนนจริงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะจับถนนได้จริงขนาดไหน เปิดไฟ on ครับ เปิดไฟ on นะครับ daylight วิ่งกวาดซ้ายกวาดขวานะครับ ไฟหรี่ครับ เปิดไฟหรี่นะครับ Devil Eye ทำงานนะครับ พร้อมโลโก้ในลูกแก้วนะครับ ยืนยันว่าเป็นสินค้าตัวท็อปของ BT นะครับ ไฟเลี้ยวครับ daylight วิ่งนะครับ ไฟเลี้ยววิ่งนะครับผมสวยงามครับโอเค เดี๋ยวเรามาดูแสงที่ถนนจริงกัน เปิดไฟหน้าครับ warm แสงเร็วมากๆนะครับ ชัดเลย ไฟสูงครับ เดี๋ยวมาดูแสงผ่านฟิล์มตัวรถกันนะครับ คันนี้ฟิล์มหน้ามืดมากนะครับ โอ้โห นี่ขนาดฟิล์มมืดๆนะครับเนี่ย สนใจงานติดตั้งดีๆแบบนี้นะครับ ติดต่อหาเราได้ที่ BT Premium Auto Xenon ทุกสาขาครับผม ขอบคุณครับ